เหนื่อยแล้วพักผ่อนสักนิด ให้กำลังใจตัวเองสักหน่อย เพราะคือสิมีแห้งอยู่ดอกว่าคิดว่าดอกว่า <coughs> ทนฟังเด้อครับ ฉันเจอตอนเธอเป็นไม้ เสียดายเสียดายไม่น่าจะสายหนอเรา น่าจะเห็นตอนเป็นวัยรุ่น คงได้คู่อุ่นหุ่นเชงไม่เบา เปรียบรถไม่ถึงกับเก่า ราคาเจ้าก็เทียบเท่ามือสอง พอใจเอาไปเป็นคู่ ถึงแม้นคนดูว่าโฉมตรูเป็นรอง พี่ไม่ถือว่าเจ้าคือคนชั่ว จะรักทุนหัวเท่ากับตัวเจ้าของ ติดใจไม่สาวผิวผ่อง ถ้าได้กับน้องจะใส่กระป๋องล้างข้าว ไม่สาวเจ้ามีเสน่หาที่ขี้เล ไม่มีนงเยา ยามเดินเหมือนดังนางสาวไทย ช่างแปลกเหลือใจผัวทำไมทิ้งเจ้า บุญคู่คงจะอยู่ที่เรา เห็นหุ่นเจ้ามันเตะเข้าลูกกะตา ได้เธอมาเป็นแม่บ้าน เธอคงชำนาญการบ้านที่ผ่านมา คงจะไม่ได้ติได้เตือน การบ้านการเรือนคงคงขวัญตา อนาคตเราคงก้าวหน้า ถ้าได้ขวัญตามาอยู่เป็นคู่ของเรือน เออใครแน่ แม่นดีล่ะเนาะ <laughs> สวัสดีครับ